สวัสดีครับพบกับผม D3X นะครับในเกม Reign of Kings นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ข้างในเกมแล้วนะฮะเรามาดู UI นิดนึงนะครับของระบบนะครับเข้ามาก็จะให้ สร้างตัวละครนะฮะเดี๋ยวเราดูนะครับมันจะมี body ด้วย โอเค โอ้โหอ้วนไปวะพุงยื่น โอเคเดี๋ยวเราดูหน้านะครับผม ว้าเลือกเป็นผู้ชายผู้หญิงได้นะครับ เราเน้นสูงนิดนึงล่อเป้านะฮะ ว้าบึกบึกหน่อยบึกบึกหน่อย ช่วงลำตัวนะฮะช่วงลำตัว นี่ ผมผอมผมผอมบึกบึก นะครับคือรายละเอียดเขาใส่ใจรายละเอียดพอสมควรนะครับ มาดูอ้วนๆปะวะ นี่เป็นช่วงอกนะฮะ ช่วงอกใช่ มันจะมีในส่วนของหัวนะครับจะให้หัวใหญ่หัวเล็ก รู้สึกว่าหน้ามันอ้วนไปหน่อยผมก็ลด ว้า กล้ามใหญ่ๆ ขายาวๆ ก้น โอเคเท้าแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคมันไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะมันจะมีเกี่ยวกับหน้าด้วยนะฮะเดี๋ยวเราลองดูหน้านะครับ face โอเคจะเปลี่ยน โอ้โห คนป่าปะวะ มีอยู่สองหน้านะครับเอาหน้าหล่อแล้วกัน ตรงนี้เป็นส่วนของทรงผมนะครับ ทรงผมรู้สึกว่าจะน้อยไปนิดนึงนะฮะ โอเค ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนว survival นะครับแต่ว่าเป็นการฆ่ากันเองนะครับระหว่าง player เนี่ยโดยที่เราจะต้อง ไม่เอา tattoo อะหน้าเกลี้ยงดีกว่า โอเคโดยที่ player นะครับจะต้อง คอยอัปเกรด อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ สร้างฐานนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับ player ด้วยกันเองนะฮะ
Look like smashy. You no take candle. What you want? Me like to smash.
อ๋อเท่เหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไอคอนนะครับ ไอคอนเยอะมากนะฮะ อันนี้คือการออกแบบธงของเราเองนะครับ โอเค นี่ดีกว่า พระอาทิตย์ Rising Sun เยสเทสัต เดี๋ยวเปลี่ยนสีเนี่ยเขาเปลี่ยนสีได้เนี่ยฮะ เราเน้นโทนสีส้มเนี่ย จะได้ออกแนว โอ้โห พระอาทิตย์ แล้วก็พื้นหลังเป็นสีแดง นี่เลย แล้วแบนเนอร์ข้างหลังเปลี่ยนได้ป่าวะ แบนเนอร์ข้างหลังเปลี่ยนไม่ได้เหรอ สีมันก็เกินกันหมดอยู่วะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะฮะ หรือว่าตัดสีน้ำเงินดิ เริ่มลังเลละ เริ่มลังเลละ ตัดสีน้ำเงินกับสีฟ้าน่าจะสวยกว่า โอเคครับ ทีนี้เราก็กดดันไปเลย อ่ะ เข้ามาในเกมกันนะครับ โอเค เข้ามาถึงนะครับ ก็จะมีอะไรเนี่ย มีไม้ให้หนึ่งอันนะฮะ ก็จะมีการใส่ชุดเกราะนะครับ มีการใส่ ทาแบนนะครับ ทาบัต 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 คืออะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นเสื้อคลุมของ แบรนด์ของตัวเองนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะ ก็จะมีการคราฟในส่วนของพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป อ่ะ ฮัลโหล จิมมี่
สวัสดีครับ
จิมมี่ ตอนนี้ก็อยู่กับจิมมี่ด้วยนะครับ เล่นกันแล้ว
แน่นอน
แคลร์ล่ะ
แคร์ยังไม่มาแคร์ไปเรียนพี่
อ๋อ แคลร์
เออ
แคลรี่ หรือแคร์ไล
แครี่
<laughs> อ่านแคร์ไลก็ได้นะ มาจิมเข้ามาโลดจิมเกิดตรงไหนวะ
ยังสร้างตัวเปอร์เซ็นต์เลยนี่
อ๋อ
ต้องแอปเนียนเป็นผู้หญิงดุนนะ
<laughs> สาวดุน โอเคนะครับก็คือตอนเริ่มมามันไม่มีขวานไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามันคราฟได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูนี่ฮะ มันจะมีเกี่ยวกับ harvesting tool นะครับก็จะเป็น โฮก็เอาไว้สำหรับ เหมือนกับยังไงอะปรับปรุงสภาพผิวดินเพื่อปลูกพืชนะครับก็มี stone hatchet stone hatch ก็คือประมาณว่ายังไง ขวานหินนะครับแล้วก็มี stone pickaxe ก็คือ pickaxe ที่ทำจากหินเอาไว้ขุดแร่นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น water pot ก็ แน่นอนว่าเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะฮะหรือเราทุบไปนะครับก็จะเขียนบอกว่ามีวูดขึ้นมาเท่าไหร่ นะฮะ ก็จริงๆเนี่ยผมกับจิมมี่ก็เล่นกันมานิดนึงแล้วนะครับอีกเซิร์ฟหนึ่ง
ใช่ครับ
นะ
อีกเซิร์ฟหนึ่งมีประวัติครับ
มีประวัติอัน โหดร้ายทารุณ
ลุยผมเพิ่งเข้าครับ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันตรงไหนดี
อืม ไม่รู้ว่าพี่
จิมเกิดไหนชายหาดเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ชายหาดมุมไหนไม่รู้ค่ะ
ชายหาด ใช่ จำ map ชายหาดฝั่งนี้ไม่ได้ครับผม
ใช่ map เดิมป่ะที่เราเล่นคราวที่แล้วป่ะ
ใช่ครับแบบเดิม
จริงๆอยากได้อีก map นะ map ใหญ่ๆนะ สะใจดีมันมีที่หลบที่แอบดีอ่ะ
ใช่
map นี้มันยังไงไม่รู้อะแต่มันมีชายหาดที่ว้าวเป็นกลมๆอยู่นะเหมือนมีเกาะอยู่ตรงกลางอ่ะเดี่ยวๆน่าสร้างบ้านมากอ่ะ
น่า น่ามีคนไปสร้างมั้งพี่
ลองไปดูกันไหม
เช็คดูพี่ ผมหา map ก่อน เล่นเกมนี้มันต้องหาข้อมูลเพิ่มนะครับจะจำอย่างเดียวไม่ได้
พี่มี map พี่มี map อยู่ พี่มี map อยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วผมเอามาละ เจผมเก็บเคไปสัก50เผื่อไปทำที่รดน้ำต้นไม้
นะเกมเมอร์จริงๆต้อง ศึกษาข้อมูลนะครับ
อื
<laughs> นิดหนึ่งนะครับ
ม <laughs>
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำ
ไม่เครียดแค้นอะไรกับใคร
นี่นะครับ ขวานนะครับขวานหินก็จะใช้ flax ก็คือไอ้ต้นขาวๆเมื่อกี้ที่เราเก็บมาเนี่ยเป็นพุ่มไม้แล้วก็ wood ใช้25รวมถึงหิน stone นะครับใช้4อ่ะได้มาแล้ว แล้วตัดไม้ได้ดีขึ้นนะครับ นิดนึง อ๋อได้ไม้เยอะขึ้นนะครับอันนี้จากไม้ล้มนะครับไม้ที่พังแหละตายแล้ว
ใช้เลือดใช้ดอกไม้ใช้หัวใจสามารถเปลี่ยนชื่อได้เรื่อยๆครับไม่มีใครจำได้
เฮ้ย เลือดดอกไม้หัวใจ
<laughs>
เฮ้ยสบายหัวใจมันหาแป๊บเดียวเองฆ่ากวางฆ่าหมีก็ได้แล้ว
นี่แหละคือกลยุทธ์ของเราอ่ะ
ไง
ที่เราจะต้องไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนี่คือไง
ๆเราต้องไม่ใช่คนเดิมพี่
ไม่ใช่คนเดิม เราจะทำศัลยกรรมใช่ไหม ไม่ใช่ละ
จะกรรมเรื่อยๆเดี๋ยวคนนี้แหละแม่งฆ่าแม่งให้หมด
นี่ เขาละฆ่าเขาหรือเขาฆ่าเรา
ต้องเอาหน่อยพี่ เขาฆ่าเราฮะ
<laughs>
<laughs> อย่างนี้แหละพี่เกมอย่างนี้มันต้องสตรอง นะไม่สตรองมันอยู่ไม่ได้
อืม สตรองมาคู่กับสเตรง
ก็บอกคุณผู้ชมให้ด้วยพี่ว่า เราต้องการ คนที่มาเข้าร่วมกับเรานะครับ
ใช่ครับ
ใครที่ก็
ก็ขอให้ไม่เกรียนนะครับอย่าชักตีนเข้าบ้านนะไม่ดีเนี่ย
เรารับครับเรารับคนนะ
เออเราตีนเข้ามาเราค่อยโอเคอยู่
เราต้องเอาตีนไปเสิร์ฟเขาครับไม่ใช่เขาเอาตีนมาเสิร์ฟเรา
<laughs>
เออ แล้วเจอกันตรงไหนก่อนพี่
เออพี่เกิดที่เดิมเลยที่พี่เข้าคราวที่แล้วเลย เอายังไงดีวะเราไปเจอกันสะพานไหม
ไปสะพานก็ได้พี่
โอเควะเออมันน่าจะเป็นจุดที่แบบว่า เห็นได้ง่าย ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
ใช่ ดูรอบๆเดินไปเรื่อยๆมั่ว
เฮ้ยกระต่าย กระต่าย แม่งฟันว่าวตลอด
ๆอุ้ยอุ้ยหมีหมีอุ้ย
อะไรจะขนาดนั้นวะ
โอ้โหมันวิ่งเร็วอ่ะพี่ไม่โดนตีตายแล้วโอ้โหโอ้ตายเลยนั่นไงแม่งตีกูเป็นขี้เลย
นั่นไงแล้วไปเกิดที่ไหนไม่รู้นะฮะไม่แน่อาจจะเกิดใกล้ๆก็ได้
ชายหาดเดิมแล้ว
ไม่นะเขาวที่แล้วพี่แม่งแรนดอมนะเกิดไหนไม่รู้
เออแรนดอม
แล้วแต่เซิร์ฟด้วยปะเขาจะตั้งไว้ไงอะบนคีย์อะ แอดมินอะ
อ๋อแถวนี้ อืม ไปเช็คแมปครับ อืม อืม
อุ้ยเจอแฟกเพียบเลยว่ะ
แฟกตรงลานตอนตรงก่อนขึ้นสะพานนะพี่แฟกเยอะ
โอ้ตรงนี้ก็เยอะเนี่ยเจอเป็น10พุ่มมันอะ แหลมเลย
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรง นั้นนะ
โอเค
ผมจะถึงผมเกิดไกลด้วย
โอเค พี่ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้วะต้องหาก่อนคำก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำเลที่เหมาะสมแล้วนะฮะ
ครับ
เราก็จะเดี๋ยวให้หน้าที่จิมเป็น
เป็นผู้วางบ้านครับ
ใช่ ให้เป็นคนปักเสาเอกนะฮะ น้องๆคงจะงงเสาเอกคืออะไร
อืม
ก็อย่ารู้เลยครับ <laughs> พูดทำไมวะ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการคราฟนะครับ ตอนนี้คือมันก็จะมีทูลต่างๆนะครับ รวมถึงอาวุธด้วย ก็เราจะทำการคราฟ โต๊ะคราฟนั่นเอง
สุภาพปะเนี่ย
โต๊ะสุภาพ เดี๋ยวโต๊ะคราฟไปไหนวะ อ่ะ ใช้วูดทั้งหมด 450 นะครับ ซึ่งยังไม่ครบ แป๊บหนึ่ง ก็จะครบ
ครบแล้วก็ต้องห้ามเลิกนะครับ
อ้าวก็ต้องรักนานๆวะ
อืม
ทุย
อะไรอ่ะพูดอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
พูดให้คนอื่นเขาคิดนะโลลิ
<laughs> ตายต้นไม้มันไหลลง
เออไหลลงชายหาด
ข้างล่างเหรอ <laughs> โคตรเร็วเลย
<laughs>
กำลังฟันอยู่แม่งก็แบบไหลวูบวูบลงไป
โอเค ตอนนี้เราได้โต๊ะคราฟแล้ว ก็ระหว่างทางที่วิ่งมาเราเจอน้ำมัน เราเจอเหล็กเราก็ขุดมาด้วยนะครับ ซึ่งน้ำมันเนี่ย หลังๆมาจะต้องใช้อย่างมาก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 เลย ไหนโลลิไปอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ นี่พี่อยู่ตรงใกล้ๆน้ำฝั่งนี้เลย สุดฝั่งนี้เลยไม่ใกล้เขาฝั่งนู้นนะ
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ จะบรรยากาศดีเกินไปปะวะ
แน่นอนพี่ อ้าวแน่นอน
ก่อข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวถล่ม
โอเค
ฝังดินไปเลยโลลิ
ครับ
เกมนี้บล็อกมันฝังดินได้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่า แต่มันขุดดินไม่ได้เนอะเสียดายว่ะ
อืม
นี่ทำคนลงขุดดิน
ขุดดินได้นะอีพิกอะ
มีปิกในทันที โอเค ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะคราฟมาแล้ว อยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย อ๋อยังไม่เสร็จ ขอโทษ
<laughs> รอ1 นาทีพี่ใจเย็น
ใจร้อนใจร้อน
ๆโอเคงั้นเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวพี่ตั้งไว้ข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะ เอาครับ ของเฉยๆ เดี๋ยวค่อยเก็บ
ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะตั้งไว้ที่ hotkey นะฮะ แล้วก็ตั้ง ของไปเลย ป๊าบ ก็นะครับ มันก็จะมีสีฟ้า สีน้ำเงินขึ้นมาก็คือ ในส่วนนี้แน่นอนว่า คุณสามารถ สร้างได้ โดยที่ใช้ วัสดุตามที่มันต้องการนะครับ ก็สีน้ำเงินจะเป็นของใหม่
ใช่
ถ้าเป็นสีขาวๆก็คือเราคราฟในตัวได้นะฮะ นั่นมันเอาดาบฝึกหัดมาทำไมวะ
จะฝึกหัดไว้ฝึกกับคนในเผ่าไงพี่
แค่นี้
แค่นั้นจริง
โอ้โธ่
ๆไม่งั้นพี่ก็อะแดปเอาไปเคาะหัวนักโทษเล่นน่ะ
ขอหัวนักโทษ ดูเขาพูด เดี๋ยวเราต้องรีบทำบ่อน้ำนะครับอย่างแรกเลยเพราะว่าเราไม่มีน้ำกินแต่ว่าทำ
จะ เราจะกลายเป็นนักโทษกัน
เอางั้นเหรอ เอาเข้าหัวนักโทษ <laughs> เราจะกลายเป็นนักโทษแทน คือเราก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเรามาสร้างบ้านใกล้ๆพวกต้นไม้พวกนี้มันจะสปาวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เปล่าเราต้องปลูกเองพี่
เราจะเป็นคนปลูกป่า
ปลูกป่ากว่า500ต้น นะ
ทั้งชีวิต500ต้นเองเหรอ
ทั้งชีวิต500ต้นตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่รู้ผมปลูกต้นไม้ครบ100ต้นหรือยังเนี่ย
เฮ้ยพี่เป็นพันแล้ว
<laughs> นอกจากบ้วน
เออนั่นแหละ
นอกจากบ้วน
<laughs> บ้วน
บ้วนเม็ด
นะฮะ
บ้วนเม็ดไม่นับพี่โถ
นับดิวะ ไปบ้วนลงพื้นถนนมันก็ไม่ขึ้นหรอกบ้วนแบบ
<laughs>
ข้างทางในปงในป่าอะไรอย่างเงี้ย
แหมมันก็ไม่ได้ขึ้นทุกต้นไง
<laughs> เฮ้ยก็มีสิทธิ์แหละ
เออ นี่เป็นข้ออ้างของคนทิ้งขยะไม่เป็นที่นะครับ
ฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ที่บ้านนี่แหลมเลยนะที่บ้านน่ะ
อ๋อ
ขึ้นตลอดเลย เป็นดินดีดินดีดินดี โอ้ยลิ้นแม่งพัน
ที่บ้านผมก็ขึ้นตลอดเลยเวลาบ้วนอ่ะขึ้นเลยด่าผมหมดเลย
ขึ้น
<laughs> ด่าหมดเลยบอกอืมทำให้เป็นที่สิ
ขึ้นนี่อะไรมดขึ้น
หมดขึ้นพี่
เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราต้องทำไม้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำ กองไฟก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเผาเอาถ่านมากรองนะ
ผมทำแล้วกองไฟ
ฮะจริงเหรอ ดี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 ที่เกือบสร้างแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อยู่ไหนวะจิมเผาเหล็กรอไอ้เผาอะไรรอเลยพี่มีเหล็กอะเดี๋ยวเหล็กไปเผาดีกว่า ตั้ง
มันเผาได้แล้วเหรอพี่มันต้องอัพก่อนไหมเหรอ
เผาได้เลยเหล็กอะหรือเปล่าวะเผาได้เลยเผาได้เลย เผาได้ตั้งแต่กองกากอะ ตั้งมาเลย หรือว่าอัพหนึ่งเวลวะ เรามาตั้งบนหลังคาบ้านเลยนะ โอเค เผาได้นะถ้าพี่จำไม่ผิด มีการพูด safe safe ด้วยถ้าพี่จำไม่ผิด โอเคเราอยู่ stick โยนนะครับ โอ้ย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 ไฟเผา แล้วก็ดูนะครับ มันก็จะบอกว่าไม่ขึ้นเฮียอะไรเลยนะฮะ นั่นคือเรา <laughs> โอเคอัปเกรดก็ได้อัปเกรด1ขั้นน่าจะเผาได้ละ นี่ที่เหลือนะครับเราก็จะไปขุดหินรอนะครับ ซึ่งเราจะทำบ่อน้ำอมฤตนะฮะ บ่อน้ำ ไหนวะ อ๋อต้องทำเป็นโต๊ะครับแป๊บหนึ่ง เกมนี้ก็เกมใหม่นะครับเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงปีนะครับผม บ่อน้ำบ่อน้ำ โอเคใช้ ขาดหินอยู่นะครับขาดหินอยู่ ประมาณ378ชิ้นโอเคเดี๋ยวเรา มันมีหินอยู่2ก้อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าได้อยู่แล้วนะครับครบแน่นอน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยแป๊บเดียวจิมตัดไม้รอเลย <laughs> เรามีเหล็กแล้วไงขุดมาแป๊บเดียวเนี่ยที่เหลือเนี่ยเผาแค่นี้ก็น่าจะได้นี่ละ ได้อะไรอะ pickaxe อะไรพวกที่มันเป็นเหล็กอะ รอบนี้นี่เราคงจะอัปเกรดเร็วนะจิมนะ
Yes sir.
นะครับตอนนี้เราก็ขุดหินมาพอสมควรแล้วเราได้ หินมาน่าจะครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสร้าง บ่อน้ำกัน ที่แน่ตอนนี้คือหิวมากนะครับหิวน้ำ เลือดลดแล้ว โอเคบ่อน้ำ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  สิ่งสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถกรองน้ำได้ แต่ถ้าจะกรองน้ำก็ต้องใช้ ถ่านนะครับใช้ถ่านในการ กรอง จิมมีอะไรพี่กินวะหิวน้ำวะ
เมาพี่เมา
มีอะไรปะเอามาสัก2ชิ้นก็พอแล้วเดี๋ยวก็กรองน้ำละ โอ้โห ขยันเจอแครอทจัง เราจะกินอย่างประหยัดนะครับแน่กินแค่3ชิ้นพอ มันน่าจะปลูกกับพื้นได้เลยเนาะไอ้พวกเมล็ดต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ย นี่ต้องมีพงมีพอตนี่ฮะ
ใช่ อืม
วุ่นวายชิบหาย โอเคบ่อน้ำเดี๋ยวเอาไว้ข้างบ้านแล้วกันนะครับ โอเค แม่งวางไม่ได้ว่ะไม่ต้องระนาบว่ะ ขึ้นมาข้างบนหน่อยแล้วกัน มันต้องพื้นไม่เอียงว่ะจิมปูพื้นที่พี่นิดเดียว ที่ไม่ใช่บริเวณบ้าน มันเอ้ยบ่อน้ำมันถอนได้ป่ะ
ถอนได้อยู่พี่พี่วางมั่วเลย
โอเคโอเค ไม่นึกว่าถอนไม่ได้ นะ เราจะเอานี่นะครับ ถ่านหินนะครับไปกรองน้ำเราได้มา4ก้อนนะครับ1ก้อนต่อน้ำ1ลิตร1ลิตรหรือเปล่าวะไม่รู้ว่า1อะไรไม่รู้เนี่ย โยนเข้าไปนี่ครับก็ใช้เวลา4นาทีนาทีละ1ผมเรียกเป็นลิตรแล้วกัน1ลิตรนะฮะ ได้4ลิตรก็กิน เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเนี่ย แต่ว่ายังไงเราเผาเหล็กเผาอะไรเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ถ่านอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็สร้างบ้านได้นิดนึงแล้วนะครับไม่ได้กว้างมากนะฮะ ก็ใช้ไม้ธรรมดานะครับสร้าง แล้วก็ นะครับจะยื่นมาตรงอย่างนี้นะฮะริมทะเล เพราะว่าเพื่อกันไม่ให้คนอื่นเขา บุกขึ้นมาได้นะครับ ถ้าจะบุกมาจากฝั่งริมทะเลก็ขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไม่เปลืองบล็อกบ้านด้วยนะฮะถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับ โอเคซึ่งบ้านก็ยังขยับขยายได้อยู่นะฮะก็คือไม่เปลืองบล็อกตัวข้างหลังนะครับเราจะไม่ต้อง สร้างอะไรมากนะฮะ ไม่ต้องมาสร้างปิดด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะสร้างหลังคาปิดด้วยนะฮะ ตอนนี้คือเรามีฟอกแล้วนะครับก็คือเตาหลอมนั่นเอง เราก็เอาเหล็กที่เราขุดมานะครับหลอมให้กลายเป็นเหล็กแท่งแบบนี้นะครับ หลังจากใส่เชื้อเพลิงใส่ไม้มันก็จะได้เป็น ถ่านหินมาด้วยนะครับ ถ่านนะไม่ใช่ถ่านหิน เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง ตัวนี้นะครับเป็น anvil นะครับเอาไว้ตีเหล็ก ต้องใช้ Iron Ingot นะครับซึ่งเราหลอมมาเมื่อกี้นะครับตอนนี้ได้42ละ นะครับจะใช้แล้วก็ใช้ไม้ทั้งหมด นะครับ700 240นะครับเรามีทั้งหมด701ครับไปเลยรอ1นาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราได้ตัวนี้มาเนี่ยเราสามารถ ครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเหล็กได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่า อุปกรณ์ทำหากินอย่างเช่น pickaxe ขวานนะครับพวกนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำแคมป์ไฟเพิ่มด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าเตาหลอมเตาเดียวเนี่ยไม่พอแน่นะฮะ เราจะทำไว้2เตาแล้วกัน อย่างน้อยตอนนี้นะครับจริงๆก็คือเราจะทำทั้งหมด4เตาด้วยกันแต่ว่า โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ จะขยายเตาด้วยเนี่ย นี่นะครับ ที่เราต้องหนีมาตรงนี้เพราะว่า คราวที่แล้วที่โอ๊ยโอ้โห เป็นรู ร่วง ที่เราต้องขยายมาอย่างนี้นะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย เราเล่นเซิร์ฟก่อนหน้านี้นะครับก็คือ โดน บุกแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับโอ้โหแบบเซ็งเลยอะ่ะ โดนโดของหมดเลยเนี่ย โอเค ฟอกเรียบร้อยแล้วเอ้ย ช่างตีเหล็กเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้งไว้สักมุมหนึ่งนะครับ เอาที่ถนัด ข้างนอกมันจะประเจิดประเจ้อไปปะวะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บอันนี้มาก่อนนะฮะ ทำอะไรอยู่วะ มีไอเทมอยู่ข้างใน เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ไม่มีอะไรนี่ว่ะ โอเค เราตั้งเตาก่อนนะครับคือเราจะใช้บั๊กนะครับเราจะตั้งข้างๆกัน ถ้าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันใหญ่นะครับมัน จะวางอย่างนี้ไม่ได้ต้องวางห่างวันนั้นเราจะสร้างมันอย่างนี้เราก็ อัปเกรดมันแล้วมันจะเบียดเบียดกันได้อยู่นะฮะ โอเคมันจะใช้เหล็กทั้งหมด700อ๋อตอนนี้75อยู่นะครับเดี๋ยวขั้นที่3จะใช้750นะครับ พอดีผมก็เก็บมาบ้างแล้วนะฮะ เราจะจัดเรียงใหม่ โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เป็นอันนี้ 9ตั้งไหนดีวะ โอเค เข้าท่านะฮะ อัปเกรดเรียบร้อย เห็นไหมครับ มันก็จะสร้างเป็นพวก ดาบเหล็กได้นะครับ นี่ ครับมาเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับ tool นะฮะ นี่ไงนะครับ ก็จะเป็น Iron Wood Cutter มันจะมี ขวานตัดไม้แบบมือเดียวกับ2มือนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถใส่โล่ได้ แต่ว่ามันตัดปริมาณไม้ได้น้อยกว่าตัวนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกตัวนี้ แล้วเราก็ต้องสร้างอันนี้ด้วย Pickaxe นะครับ เฮ้ย ไม่ โอ้โห ไม่น่าเลย กดไม่ติด โอ้โห เสียดายครับ จนได้ ทีนี้เราก็จะเอาของเดิมทิ้งนะครับ เพราะว่ามันห่วยนะครับ เอามาแทน แล้วก็ทิ้งไป น่าจะเผาได้3ละ เอา6ละนะครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็จะเก็บไปให้จิมแล้วกันนะฮะ <laughs> ใช้ 75 ไอรอนนะครับ ถ้าเกิดอัปเกรดแล้วเนี่ย ก็มันจะปลดล็อกเกี่ยวกับชุดเกราะดีๆขึ้นกว่านี้นะฮะ ตอนนี้คือชุดเกราะเนี่ย ไม่แน่ใจ น่าจะสุดแล้วนะครับ ถ้าอัปเกรดไปอีกหนึ่งขั้นอาจจะเป็นชุด steel นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ทำได้ขนาดนี้แล้วนะฮะ อย่างหนึ่งเราก็จะมีพวกนี้แล้ว นี่ ตอนนี้คือยังเปลือยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องคราฟชุดแล้ว นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ